สวัสดีค่ะ วันนี้มาอ่านมังงะเรื่องนี้นะคะ ผิดผู้แปลแปลผิดบอกด้วย อันนี้เรื่องใหม่ของช่องนะคะ มีคนที่เคยลงเรื่องนี้แล้วตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สิบห้า เขาชื่อ เขาชื่อว่านน นนมังงะ นนมังงะนะ ทุกคน ก็อย่าลืมไปกดถูกใจเพจแปล แปลผิดบอกด้วย แล้วอย่าลืมไปกดติดตามนนมังงะด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเราด้วย แล้วกดถูกใจให้เขาด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูชื่อ อึ๊บ แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ อันนี้ เน เนโก มุสุมูเมะ โซโกกุนะคะ เขาอ่านตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สิบห้า เรามาอ่านตอนที่สิบหกนะวันนี้ เรื่องเดียวกันค่ะ เนโมกุ ลืมชื่อไปดูเอง ไปไปอ่านกันเลยตอนที่สิบหก เอ๊ะ แล้วอันนี้กดที่รูปแล้วเลื่อนเลื่อนจะอ่านไม่ได้นะทุกคน เพราะมันไม่มีเขาลงแค่รูปเดียวแต่เขาทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็กดเข้าไป เราก็ไปอ่านกันแล้ว เสียงหมด ยินดีต้อนรับกลับค่ะ ยินดีต้อนรับกลับค่ะ นายหญิง กลับมาแล้วจ้า ปรับตัวเก่งจังเลยแฮะ ปรับตัวเก่งจังเลยแฮะ หลังจากลองทำออนไลน์ด้วยตัวเองแล้ว รู้สึกอายจังเลย รู้สึกอายจังเลย เอ๊ะ วันนี้อิโต มิซังไม่อยู่หรอเนี่ย เออ เสียดายจัง ถ้านายหญิงสงสัยว่าพวกเราสร้างบรรยากาศแบบนี้ได้อย่างไร ฉันอาจจะตอบให้ได้นะคะ ขอบคุณนะ เย้ เอ๊ะ รู้เรื่องพวกเราได้ยังไง ได้ยังไง ได้ยังไงหรอคะ แถมเราก็คุยเรื่องนั้นกันที่โรงกันแค่ที่โรงเรียนด้วย มารอนซังคือคุณโอลิซังจริงๆด้วยฮะ รู้สึกค่ะ เพราะเป็นเมดยังไงล่ะคะ พลังจิตเหรอ งี้นี่เองเหรอ เหตุผลดี ดูมีเหตุผลดีนี่ เชื่อด้วยแฮะ เออขอ เชื่อด้วยแฮะ คิดว่าเป็นเมดเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย คิดว่าเมดเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย งั้นช่วยบอกพวกเราหน่อยสิ มาลอนซันซัง ก็ได้ค่ะ อะแฮม โอมิซังเคยเล่าให้ฉันฟังค่ะ มีนายท่าน เอ๊ะ เธอตัดสินใจจะที่จะวาดรูปของนายท่านคนนั้นลงไป มีนาย ท่านเคยขอให้เธอวาดรูปอะไรก็ได้ที่เธอต้องการลงไปในข้าวไก่กุ๊กกุ๊ก คิดว่า คิดว่านี่คืออะไรเอ่ย โอ้ กอริลลาสินะ เธอไม่สามารถบอกเขาได้อีกเลยว่ารูปนั่นคือรูปของเขาเอง แล้วมันเกี่ยวอะไรกันด้วยล่ะเนี่ย ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่อิโตมิซังคิดว่ามันตลก ประเด็นก็คือมีมีปัจจัยหลายอย่างที่เกี่ยวข้อง แค่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เวทมนต์ยังไงเหรอคะ วะ เวทมนต์เหรอ พูดอีกอย่างก็คือ ด้วยเวทมนต์เมจจะ ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ และมีอายุ สิบเจ็ด ปีชั่วนิรันดร์ และด้วยเวท แล้วด้วยเวทนี่ ด้วย ด้วย ด้วยเวทมนต์เมจถือกำเนิดใหม่ และมีอายุ สิบเจ็ด ปีชั่วนิรันดร์ และด้วยเวทนี่ ไม่ว่าใครก็ตามที่ก้าวผ่านประตูมา นายท่านของเหล่าเมจแห่งโฮมคาเฟ่ ไม่ว่าพวกเขาจะเข้ามาเมื่อไหร่ เวทนี่ก็จะถูกไล่ใส่พวกเขา แบบนี้นี่เอง งั้นเราก็ควรเริ่มเรียนเวทตั้งแต่วันนี้ตั้งเดี๋ยวนี้เลยสินะคะ มันกลายเป็นเรื่องแฟนตาซีตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะเนี่ย อ่ะเออ ถ้าพูดอีกอย่างก็คือ ถ้าเมดรู้สึกไม่ปลอดภัย พวกมันจะกระดิกหูอย่างรวดเร็ว สะสิถ้าแมว ถ้าแมวรู้สึกไม่ปลอดภัย พวกมันจะกระดิกหูอย่างรวดเร็ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสร้างสภาพแวดล้อมสินะ ใช่ค่ะ ท่านลิโก้มีอะไรหรอคะ มารอนซังรักที่นี่มากเลยสินะ สินะเนี่ย ค่ะ สถานที่นี่ยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็น มันสำคัญกับฉันมากเลยล่ะค่ะ สำคัญ อะ เออ มารอนซัง ทำไมถึงมาเป็นเมดหรอคะ ฉัน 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 ฉันเหรอคะ โทษค่ะที่งอก เออแป๊บนึงนะคะ สถานที่นี่มันสำคัญกับฉันมากเลยล่ะค่ะ สำคัญ เอ๊ะ สถานที่นี่มันสำคัญกับฉันมากเลยล่ะค่ะ สำคัญ อ่ะเออ คือมา มาลอนซัง ทำไมถึงมาเป็นเมดเหรอคะ ฉันเกิดมาเพื่อเป็นเมดค่ะ มาตัดสินใจเลือกทีมในการประชุมครั้งหน้ากันเถอะ คอยดูผลงานของฉันได้เลย ไม่ยอมแพ้หรอกนะคะ สาวน่ารักตรงนั้นดูแลเริงจะดีจังเลย คลิปนี้ขอจบที่นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพจผู้แปลคือแปลผิดบอกด้วย อย่าลืมไปกดถูกใจเพจเขาด้วยนะคะ บ๊ายบายเจอกันค่ะจุ๊บๆ